สวัสดีครับ ผมนที ผมเป็นนักร้องนำวง T-Rex ที่ตอนนี้มีการจัดคอนเสิร์ต on tour ทั่วประเทศ วงของเราถือเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่วัยรุ่นทั้งชายและหญิง จะว่าไปแล้วตอนนี้ถือว่าวงของเราประสบความสำเร็จมากๆเลยจริงๆ ผมนั่งดูสัมภาษณ์ของผมที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้กับรายการช่องดังช่องหนึ่ง เพราะมีแฟนคลับอัพคลิปนี้ลง IG ของเขาแล้วก็แท็กมาที่ผม พร้อมกับคำบรรยายคลิปว่าเจอกันพรุ่งนี้นะครับพี่นาที พรุ่งนี้ผมมีเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดแพร่ครับ สงสัยว่าแฟนคลับคนนี้คงจะมาดูคอนเสิร์ตของพวกเรา ผมเห็นชื่อ @IG ที่แท็กผมมาบ่อยมาก วันนี้ผมขอเข้าไปดูหน่อยละกัน ผมเข้าไปส่อง IG ของคนนี้ แล้วผมก็ได้เห็นว่าเขาตามพวกเราไปทุกที่ ไม่ว่าจะคอนเสิร์ตจัดที่ไหน เขาก็จะมีภาพของเขาคู่กับเวทีคอนเสิร์ตตลอด เขาเป็นหนุ่มมหาลัย ตอนนี้เขาเรียนอยู่คณะมนุษย์ ม.เชียงใหม่ ชื่อ IG นี้เป็นชื่อของเขาจริงๆไหมนะ กัต ใช่แหละ เขาคงชื่อกัต แต่ว่า ผมยังไม่เคยเห็นเขามาขอถ่ายรูปกับพวกเราสักครั้งเลย ทั้งๆที่เขาชอบแล้วก็ตามพวกเราไปทุกที่เนี่ยนะ ถ้าเป็นคนอื่นๆ คงมาขอถ่ายรูปกับพวกผมทุกครั้งหลังจบคอนเสิร์ต แต่คนนี้ต่างจากคนอื่น ผมชักจะสนใจแล้วสิ ผมเลื่อนส่อง IG ของกัตไปเรื่อยๆ ก็ได้เห็นเรื่องราวของกัตมากมาย ได้รู้ว่ากัตเป็นคนรักสัตว์มาก ที่บ้านเลี้ยงหมาไว้หลายตัวเลย ดูท่าทางกัตจะเป็นคนอารมณ์ดี และขี้เล่นอยู่พอสมควร ผมอยากมีคนแบบนี้ในชีวิตผมจัง นี่ผมจะแอบรักแฟนคลับของตัวเองเหรอเนี่ย พรุ่งนี้สินะ ที่กัตจะมาดูพวกผมเล่นคอนเสิร์ต ผมต้องหาโอกาสคุยกับกัตแล้วล่ะ และแล้วผมก็ตอบกลับสตอรี่ของกัตไป พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ไม่ไปเจอหรอกเปลฮ่าฮ่าล้อเล่นครับพี่นาที ผมพร้อมแล้วเนี่ย ไม่คิดว่าพี่จะตอบกลับแฟนคลับด้วย แฟนคลับพี่เยอะขนาดเนี้ย <laughs> ไอแฟนคลับนี่ขี้เล่นชะมัดแฮะ ด้วยความขี้เล่นของกัตยิ่งทำให้ผมหลงรักกัตเข้าไปอีก หลังคอนเสิร์ตจบมาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ผมเป็นศิลปินที่อ่อนน้อมมากเลยนะเนี่ย ดังขนาดนี้ยังมีการไปทักชวนแฟนคลับมาถ่ายรูป แต่ก็เพราะสำหรับคนพิเศษอะเนอะ จะได้ถ่ายอยู่แล้วครับ คนเยอะมากผมไม่เคยสู้ไหวสักที ได้สิ จะถ่าย10รูปยังได้เลย พี่จะรอนะ เจอพี่ข้างเวทีนะครับ หลังจากที่เราคุยกันเสร็จ ผมก็วางโทรศัพท์เอาไว้ อาการผมตอนนี้เหมือนกับคนที่คลั่งศิลปิน และศิลปินตอบกลับเลย นี่ผมเป็นศิลปินจริงๆ หรือว่า แฟนคลับของเขากันแน่นะเนี่ย เฮ้ย อยากเจอกัตละ หวังว่าพรุ่งนี้เราสองคนจะได้เจอกัน วันต่อมา นาทีป่ะได้เวลาละ สมาชิกในวงมาตามผมไปขึ้นเวทีเพราะถึงเวลาแสดงแล้ว โอเคป่ะพวกเราสู้ ผมพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วครับ สวัสดีครับ ผมกล่าวทักทายแฟนๆที่มารอชมการแสดงของพวกเราพร้อมกับผมก็มองหาว่าแฟนคลับคนสำคัญของผมอยู่ตรงไหนแต่ผมก็ยังหาไม่เจอเพราะคนเยอะมากแต่ไม่เป็นไรผมมั่นใจว่ายังไงกัสก็น่าจะมา ผมก็จะเล่นคอนเสิร์ตให้เต็มที่และมอบความสนุกให้กับแฟนๆเช่นเคย พวกเรามอบความสุขให้กับแฟนๆจนเวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงเที่ยงคืนแล้วนี่คงเป็นบทเพลงสุดท้ายของค่ำคืนนี้ เพลงสุดท้ายแล้วขอให้ทุกคนช่วยกันร้องด้วยนะครับอ๋อมีอีกอย่าง ที่ผมอยากจะพูดครับ กัสพี่ไม่รู้ว่ากัสอยู่ตรงไหนแต่พี่ขอบคุณเรามากๆนะ ทำไมผมขอบคุณกัสน่ะเหรอ ก็เพราะว่าผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำงานเยอะเลย คนที่ชอบเนี่ยนะแต่กัสคงอาจจะงงแหละว่าขอบคุณอะไรขอบคุณทำไม <laughs> หลังจากจบการแสดงผมกับเพื่อนๆก็ได้กล่าวขอบคุณแฟนคลับและเราก็ได้ลงจากเวทีผมได้เดินไปรอกัสที่ข้างเวทีตามที่เราได้นัดกันไว้และแล้วชายร่างเล็กผิวขาวก็เดินเข้ามาหาผมพร้อมกับรอยยิ้มที่ผมมองจากที่ไหนก็รู้ว่านี่คือกัสรอยยิ้มที่สดใสแบบนี้ไม่มีทางที่ผมจะจำไม่ได้และกัสตัวเล็กแบบนี้ผมนี่อยากจะอุ้มกลับบ้านด้วยจริงๆเลย พี่นาทีครับ ชายร่างเล็กเรียกชื่อผม มาแล้วเหรอที่แท้ก็ตัวเล็กนี่เองพี่เลยมองไม่เห็นเรา ผมแกล้งแซวกัสไปเพื่อไม่ให้บรรยากาศมันอึดอัดเกินไปในการเจอครั้งแรกของเรา ที่พี่หาว่าผมเตี้ยเหรอใช่ไหม พ่อหนุ่มตัวเล็กก็ได้เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าผมพร้อมกับใช้มือวัดความสูงกับตัวของผม ก็พี่สูงกว่ากัดนิดหน่อยเองเธอ ดูทำหน้าเข้าหน้าหงิกหน้างอเป็นเด็กจะน่ารักไปถึงไหนกันเนี่ยฮะ สูงเท่าไหร่พี่เนี่ยนะที่กัดว่านิดหน่อยอ่ะ ผมยังแซวไม่เลิกก็เวลาเขาทำหน้าแบบนั้นมันน่ารักดีนี่นาผมก็อดใจที่จะไม่แกล้งไม่ได้นะสิ พี่สูงเกินไปต่างหากแบบผม นี่แหละน่ารักจะตาย <laughs> น่ารักจริงๆด้วย ฮะ นี่พี่พูดว่าอะไรนะครับ เอ้า นี่ผมไม่คิดในใจหรอกเหรอ นี่ผมเผลอพูดว่ากัดน่ารักเหรอเนี่ยน่าอายจริงๆดีนะที่พูดเบาๆกัดเลยฟังไม่ชัด ฮะอ๋อเปล่าอ่ะ เท่านี้แหละโอเคละ <laughs> แปลกจัง ชายร่างเล็กพูดไปด้วยพร้อมกับมองรอบๆแปลกอะไรครับ ก็แปลกที่ทำไมวันนี้ไม่มีใครมาขอถ่ายรูปกับพี่เลย ด้านหน้าเวที พี่ครับพี่นาทีไปไหนล่ะคะ อ๋อพอดีนาทีท้องเสียนะครับเดี๋ยวเลยรีบกลับโรงแรมไปก่อนนะครับนาทีฝากมาขอโทษด้วยนะครับ อ๋อไม่เป็นไรค่ะยังไงก็ฝากบอกพี่นาทีให้หายไวๆนะคะ อ๋อพอดีวันนี้ไอแชมป์มันมีธุระน่ะเลยงดถ่ายรูปไปขาดมือกลองคนสำคัญใครจะกล้าถ่ายเนาะ ผมแกล้งโกหกกัดไปก็กัดดูเป็นคนใจดีคงด่าผมแน่เลยที่ผมลำเอียงกับแฟนคลับแบบนี้ แต่ผมไม่ได้คิดกับกัดแค่ฐานะศิลปินกับแฟนคลับนี่นา อ๋อ แบบนี้นี่เองอะ แล้ว ว่าแต่ที่พี่พูดบนเวทีช่วงท้ายคอนเสิร์ต พี่หมายถึงผมหรือเปล่าครับ เพื่อนกัดแซวใหญ่เลย <laughs> ก็หมายถึงเรานั่นแหละ แล้วพี่ขอบคุณผมเรื่องอะไรครับ ก็ขอบคุณที่มาดูพี่ไง ผมนี่ปากแข็งจริงๆกล้าๆหน่อยสินาที บอกไปว่าเขาเป็นกำลังใจสำคัญของมึง ฮะ ตามนั้นแหละก็ขอบคุณที่มาดูพี่วันนี้ไง กัดคงงงแหละเพราะคนอื่นๆก็มาดูและกัดก็มาดูตลอดแต่จู่ๆครั้งนี้ผมก็เจาะจงขอบคุณเขาคนเดียวซะงั้น กัดตัวเล็กจังนะเนี่ย ผมรีบกลับมาแซวเรื่องความสูงเพราะว่าผมเขินมากไม่รู้จะทำตัวยังไงดี พี่นาทีเอาอีกแล้วนะครับ ผมจะเลิกเป็นแฟนคลับพี่ก็วันนี้แหละ เลิกเป็นแฟนคลับแล้ว มาเป็นแฟนคลับของพี่พี่ก็ไม่ติดนะ เอาอยู่ดีๆผมก็กล้าเฉยเลยแล้วคนตรงหน้าของผมก็นิ่งไป ผมขยับเข้าไปใกล้ๆพร้อมกับลูบหัวของคนร่างเล็กเบาๆพี่รู้ว่ามันอาจจะปุ๊บปั๊บไปหน่อย และเราก็อาจจะคิดว่าพี่ล้อเล่นแต่พี่พูดจริงๆนะ เรายังไม่ต้องเป็นแฟนกันก็ได้แต่พี่ขอได้ไหมขอให้กัสเปิดใจให้พี่แล้วเรามาเรียนรู้กัน หลังจากที่ผมได้ขอลองศึกษาดูใจกับกัสแล้วกัสก็ยินดีที่จะลองเปิดใจให้ผมเราสองคนก็ติดต่อกันตลอดบางครั้งก็ไปกินข้าวกันบ้างจนเวลาผ่านไปล่วงเลย4 เดือนแล้วในระยะเวลา4 เดือนที่ผ่านมานี้ไม่ว่าผมกับวงจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนกัสก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ผมตลอดสมกับที่เป็นแฟนคลับเบอร์หนึ่งของผมจริงๆ 4 เดือนผ่านไป พรุ่งนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วสินะ ขอบคุณทุกคนนะที่ทำงานหนัก โปรดิวเซอร์ของวงเรากล่าวขอบคุณสมาชิกในวงในการร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ และคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายนี้ก็จัดขึ้นที่เชียงใหม่ นับว่าเป็นโชคดีของผมจริงๆ ที่ได้ไปหากัดถึงที่เลย และกัดก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเดินทางด้วย พอเราเดินทางมาถึงที่เชียงใหม่ เพื่อมาเตรียมเล่นคอนเสิร์ต ผมก็เอาของขึ้นไปเก็บบนห้องและโทรหากัดทันที ฮัลโหล สวัสดีครับพ่อหนุ่ม คนปลายสายพูดขึ้น นี่ไงกัดก็เป็นแบบนี้ ทำให้ผมอารมณ์ดีตลอด แหม มาพ่อหนุ่มอะไรกันครับคุณ พี่มาถึงเชียงใหม่แล้ว ตอนนี้กัดอยู่ไหน พี่ไปหาได้ปะ อยากเจอแล้ว ผมไม่รอช้าอดทนที่จะเจอไม่ไหว นี่ก็เพิ่ง เจอกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่เหรอครับ จะอยากเจออะไรบ่อยๆ พรุ่งนี้ก็จะได้เจอที่คอนเสิร์ต กัดไม่น่ารักขึ้นหรอก ใครบอก กัดน่ารักมากๆตลอดต่างหาก ขอไปหานะ นะนะนะ แล้วผมก็ขอร้องอ้อนวอนกัด จนกัดใจอ่อนให้ผมไปหา ก็ได้ เลี้ยงข้าวกัดด้วยนะ เลี้ยงตลอดชีวิตยังได้เลย ผมไม่หยุดที่จะหยอดความรักใส่กัด กัดน่ารักซะขนาดนั้น ผมยอมถวายตัวให้เลยอะณร้านอาหารในตัวเมืองเชียงใหม่ มาแล้ว กัดเดินเข้ามาหาผมที่นั่งรออยู่พร้อมรอยยิ้มที่สดใสเหมือนเคย ไปยิ้มน่ารักแบบนี้ใส่ผู้ชายที่ไหนอีกปะเนี่ย ผมแกล้งแซวแฟนคลับประจำตัวของผม นี่พี่จับผิดผมเหรอฮะ ผมน่ะไม่ต้องไปยิ้มอ่อยใครหรอก นั่งเฉยๆก็มีคนเข้ามาไม่ขาด ดูดูดูไอ้แฟนคลับตัวแสบนี้พูดเข้า ทำไมคิ้วขมวดอย่างนั้นล่ะครับพี่ โอ้ไม่ร้องนะ ดูยังมีหน้ามาล้อเล่นกับผมอีก จับตีซะให้เข็ด ไม่ต้องมาล้อพี่เลยนะ ไอเด็กนี่ ผมพูดจบ กัดก็เอามือมาจับแก้มผม และส่ายหน้าไปมา เล่นเอาซะผมโกรธไม่ลงเลย รู้แล้วว่าน่ารัก นี่ก็ขยันทำให้เขินบ่อยจริง ยิ้มออกละ แปลว่าดีกันแล้วนะ มากินข้าวกัน แล้วกัดก็ตักปลาของโปรดที่ผมชอบมาให้ ป้อนด้วย ผมแกล้งทำเสียงแข็งใส่ มือหงิกแล้วครับ คุณนาที ไอคนล่างเล็กก็แซวผม ก็เปล่าอ่ะ อยากให้ป้อนเฉยๆ ข้าวจะได้อร่อยอร่อยนะนะ อ้อนเก่งหยอดเก่งแบบนี้ เวลาไม่ได้อยู่คุยด้วยเนี่ย ไปหยอดใส่ใครอีกปะเนี่ย นี่นาทีนะ ไม่ใช่กัด ที่จะไปน่ารักใส่อีกใครอีกคน ผมแกล้งแซว นี่พี่หลอกด่าผมอีกแล้วนะ ผมก็ทำตัวน่ารักแค่กับพี่เท่านั้นแหละ พี่จะได้หลงผมมากๆ ถึงตอนนั้นผมค่อยแอบไปมีคนอื่นไง เนียนดีออก <laughs> ไอ้ตัวแสบนี่ยังไม่เลิกล้อผมเล่นอีก และดูทำหน้าทำตาเข้า ทำไมถึงได้มีเสน่ห์ขนาดนี้นะ ภาคนิยายเรื่อง You Deserve It หน้าที่ 5 หน้าสุดท้ายค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จ กัดก็พาผมมาเดินย่อยที่สวนสาธารณะ ท้องฟ้ามืด ดวงดาวสว่างเต็มท้องฟ้า คืนนี้ดวงดาวสวยจริงๆ กัด ดูดาวดวงนั้นสิ สวยเนาะ ไหนครับ แล้วกัดก็มองหาดวงดาวที่ผมชี้ หน้ากัดที่ดูจริงจังก็โคตรจะมีเสน่ห์เลยผมทนไม่ไหวละที่จะหอมแก้มกัสไป แก้มนุ่มจัง นี่พี่นาทีหลอกให้ผมดูดาวเหรอ ก็ใครบอกให้เราน่ารักเองอะพี่ก็อดใจไม่ไหวอะดิ ผมพูดพลางโอบกอดกัดจากด้านหลัง เวลานี้มันช่างพิเศษซะจริงๆ ผมคลายกอดกัดเบาๆ พร้อมกับจับกัดหันหน้ามาทางผม ผมว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่วันนี้ผมจะขอกัดเป็นแฟนสักที กัด เป็นแฟนกับพี่นะครับ ผมมองตากัดเพื่อที่จะสื่อความจริงใจทุกอย่างที่ผมมีให้ พร้อมกับลูบหัวกัดเบาๆ ต่อไปนี้ให้พี่ได้อยู่ข้างๆกัดในฐานะแฟนนะ กัดไม่ตอบอะไรแล้ว และเขาก็เดินเข้ามากอดผม พี่รักกัดมากๆนะครับ กัดก็รักพี่นาทีครับ เป็นแฟนกับพี่แล้วอย่าไปทำตัวน่ารักใส่ใครนะ เข้าใจไหม มีแฟนแล้วกัดจะไปน่ารักใส่คนอื่นทำไมอีกล่ะ กัดพูดจบแล้วก็หอมแก้มผม ผมเขินมาก กัดนี่น่ารักจริงๆ ถ้าอยู่ในห้องนะ ป่านนี้กัดได้เป็นเมียผมไปแล้วแน่ๆ เย้ มีแฟนแล้วเว้ย ณ คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของปี วันนี้เป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ ไปสนุกกันเลย ไอแชมป์มือกลองพูดขึ้น ก่อนที่พวกเราจะขึ้นเวที หลังจากที่เราขึ้นเวที ผมก็เห็นกัตมายืนเชียร์อยู่ด้านหน้า แฟนใครน่ารักจริงๆ จากนั้นผมและวงก็มอบความสนุกให้กับแฟนๆ อย่างต่อเนื่อง จนคอนเสิร์ตมาถึงช่วงสุดท้าย สนุกกันไหมครับทุกคน ผมถามแฟนๆ ขึ้น สนุก แฟนๆ ตอบกลับมาทำให้ผมชื่นใจเป็นอย่างมาก และเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะครับ ผมมีเพลงใหม่อยากจะเล่นให้ทุกคนฟัง เป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้น ตั้งแต่วันที่ผมได้รู้จักกับแฟนคลับคนหนึ่งที่เขาตามวงของเราตลอดมาเลยครับ จนผมกับเขาเราได้มีโอกาสทำความรู้จักกัน ในระยะเวลา 4 เดือนที่ผ่านมา เรื่องราวของผมกับเขาก็มีมากมาย ผมจึงอยากจะแต่งเพลงนี้กับ เพื่อมอบให้กับคนคนนี้ครับ แทนคำขอบคุณที่เขาเข้ามาในชีวิตของผม ช่วยให้ผมมีกำลังใจในการทำงานได้ตลอด และทุกคนรู้ไหมครับ ว่าเมื่อคืนนี้เขาตกลงเป็นแฟนกับผมแล้วครับ กัดครับ ขอบคุณนะ ที่อยู่เคียงข้างพี่มาตลอด พี่รักกัดนะครับ เพลงนี้ชื่อว่ากัดนาทีครับ แม้คอนเสิร์ตจะจบลง แต่เรื่องราวความรักของเราทั้งคู่ ก็ยังคงอยู่ในบทเพลงของเราตลอดไป กัดนาที